บอกชื่อคนนั้นได้เลย
อันนี้แบบ
ให้เหรอ
ผ่านแฮเมากี่รอบปะ
มัน
อันเนี้ยสุดๆแล้ว
บ่อยแล้วบ่อยบ่อย
อันนี้เมาจริงๆยอมรับเลย
เมาล่ะ
เออเมาแล้วจริงๆเขาชอบว่าไม่คือหาเมาแหละ
สไปเดอร์แมนมองหามาแล้ว
แต่เขาชอบว่าแบบไอ้เชี่ยเนอะแม่งเมาเมา
สไปเดอร์แมนนี่ละเอามาว่าละ
เฮ้ย
เออ แล้วไปไหน
มึงดูแน่กูก่อนไหมไปเอลอีฟี่ไอ้เหยาไอ้ซิ่งไอ้ชาคิดขี้เมาเมาเลยจ้ะฮะ
แหกกูตัว
โอ้ออกตังค์อย่างเดียวฮะยืนเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเหี้ยมึงดูฮะก่อน
ขออีกรอบขออีกรอบยืนทำนะ
อะไรมึงไอ้เหี้ย
โอ้ ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ใช่
เยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อย
มึงออกแม่สีแบบโอเคแล้ว
โอเคแล้วเนี่ย
เฮ้ย ถ้าเมียไปยึดตังค์อะกูออกร้อยให้หาออกไปร้อยแล้ว
มันเหลือแล้วกูว่าแล้วมันเหลือแล้ว
เฮ้ยผู้มันมันเรื่องของมันผู้
อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
อ่าโอเคโอเค
ฮะบอกว่าแม่ฮะบอกว่าซื้อข้าวแรงเนี่ย
เสียงดัง อย่าเสียงดัง
มึงออกไหมล่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าบอกว่าแม่ซื้อข้าวแรงมัน